สวัสดีแฟนเพจคนบางนาคนะครับ วันนี้แอดแมมมอสพามาอยู่ที่ถนนคนเดินบางขี้นาคนะครับ อีกแล้วทุกวันเสาร์นะครับผมก็ บ่าย 2ถึง2ทุ่มนะครับ ที่ถนนคนเดินบางขี้นาควันนี้แอดพามาชิมยำข้าวทอดนะครับผม ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ แต่เด็ดมากนะครับผม เขาเรียกยำข้าวแหนมทอดใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ ก็จะมียำหนังหมูด้วยนะครับ ร้านนี้ก็เขาทำกันสดๆเลยนะครับ จานต่อจานแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นคอยำแหนมนะครับผม ก็ลองมาโดนกันนะครับ ที่ถนนคนเดินบางขี้นาคนะครับ แล้วก็ ที่เนี่ยนะครับผมก็เป็นแหล่งที่ รวมของกินนะครับ วันเสาร์เนี่ยไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยต้องมาลองเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ที่เด็ดนะครับ เมนูเด็ดที่ถนนคนเดินบางขี้นาคนะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับ ก็ แอดเดินเดินอยู่นะครับ ก็มีร้านมาเปิดใหม่นะครับ เป็นร้านช็อกโกแลตฟองดูนะครับ นี่นะครับขวัญใจเด็กๆนะครับช็อกโกแลตฟองดูก็อารมณ์ก็จะประมาณว่าเขาก็จะมีเยลลี่นะครับหรือมัชเมลโล่เนี่ยแหละครับ แล้วก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะมีอะไรมาบ้างนะครับ บางร้านเขาอาจจะมีผลไม้มีอะไรแต่ร้านนี้ที่เห็นเห็นไงจะมีพวกเป็นมัชเมลโล่นะครับ ของเด็กๆนะครับชอบแล้วก็เขาก็จะมาจุ่มในช็อกโกแลตฟองดูนะครับ แล้วก็ เคลือบช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็น แบบนี้นะครับนี่นะครับนี่เคลือบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เขาก็เอาไปแช่ในน้ำนะครับ มันก็จะจับตัวนะครับ เป็นเคลือบช็อกโกแลตด้านนอกนะครับ แล้วก็เมนูอีกหนึ่งเมนูสำหรับสายสุขภาพนะครับ สลัดโลนะครับแม่ค้าน่ารักมากนะครับร้านนี้นี่ไงครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้สลัดโลเจ้านี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เจ้านี้ก็ขายมานานแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้น้องเขาจะม้วนให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูวิธีการทำเลยนะครับทำสดใหม่นะครับ ทำสดใหม่ทุกกล่องเลยนะครับ วันนี้ แล้วก็สามารถสั่งได้นะครับว่าจะเอาเป็นไส้อะไรนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะมีปูอัดนะครับ มี เหมือนหมูยอนะครับ เป็นหมูยอน่าจะเป็นหมูยออุบลนะครับ แล้วก็ มียำสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ วันนี้ก็แวะมาเดินมาชิมมาช็อปหรือมาเดินเล่นถ่ายรูปก็ได้นะครับ ที่ถนนคนเดินบางขี้นาคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถนนคนเดินบางขี้นาคนะครับ ตั้งแต่บ่าย 2ถึง2ทุ่มนะครับ อยู่เส้นบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลบางมูลนากนะครับ มีทุกวันเสาร์นะครับ สวัสดีครับ